มาเล่นมีมกันนะคะทุกคน
มีใครมีถุงขยะไหมคะสวยตลอดสามสองหนึ่งแล้วไป
ปกติชอบดูแนวนอนค่ะ เพราะว่าเวลาดูแล้วมันเต็มจอดี ถ้าแนวตั้งมันจะแบบไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ ที่ว่ามันสุกแล้วหรือยังไม่สุกค่ะ หรือว่าต้มแล้ว อะไร เออคือ เปถ้าพี่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วผมหอมควรใช้ยาสีฟันอะไรดีคะ เออส่วนใหญ่หนูใช้แก๊ปค่ะ ความน่ารักไม่เหมือนอาหารนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรากินสตรอเบอรี่ค่ะ ไหนที่คิดว่าเรียวบ้างคะก็ เรือไททานิกค่ะ แล้วก็เรือพาย อืม เรือ boat เรือยอชเรือเฟอร์รี่ อ่ะ เรียวมากหนึ่ง เราชอบกินโยเกิร์ตมากเลย หมายถึงโยเกิร์ตที่เป็นถ้วย <laughs> รอแป๊บนึง <laughs> สำหรับพี่เจนหนูให้ฟรีค่ะ รุ่นสามไม่แปลกค่ะ รุ่นสามสวย ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าทางเราเป็นมัลติโพ ซับใหม่หนึ่ง เออเขาน่าจะเป็นคนเดียวกันนะคะ แต่ว่าหนูชอบมาร์กอีกคนนึงก็คือมาร์ก เอ็น ซี ที ยู ค่ะ เอออันนี้ติดแล้วนะ หนีไป ชอบเหมือนกันครับ อืม ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เพราะว่าเราข้างรักคุณพี่มากกว่า อุ้ยแรงอ่ะ ต้องไปต่อคิวนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็รอวันที่จะได้เจอทุกๆคนเหมือนกันนะคะ โอ้ยค่ะ วิธีนะคะ ง่ายมากค่ะ นี่คือรักใช่ไหมคะ รักกลับ ปิ้ง เรื่องนี้ต้องไปตกลงกับคุณมาร์กนะคะ อืม แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย หัวใจมีสี่ห้องนะคะ
ร้อนไหม ร้อนต่อไป